สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในระบบซูมกันด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับนะก็วันนี้ 31 มกราคม 2565 ครับ อยู่กันวันสุดท้ายของเดือนมกรากันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามภาพการปิดแท่งเดือนกันอยู่ในวันนี้นะครับยังไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ อะไรหรือเปล่านะครับราคาจะยกตัวกลับมาปิดเดือน ที่ราคาเปิดหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับแต่คงคิดว่าไม่น่าจะ ขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามีแท่งวีคกดราคาไว้ด้วยชุดหนึ่งนะครับนะเพราะนั้น เราได้พูดคุยกันถึง detail ของการเดินแท่งของสัปดาห์กันไว้แล้วเนี่ยพอสมควรนะครับเพราะนั้นลองไปติดตามรับชมในบทวิเคราะห์สุดสัปดาห์กันได้นะครับส่วนภาพของเดือนเดี๋ยวรอจบวันนี้เดี๋ยวยังไง ได้อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปิดเดือนนะครับ มาสรุปภาพวิเคราะห์ ภาพใหญ่ภาพกลางกันก่อนสักนิดหนึ่งก่อนที่จะเข้าเนื้อหา detail ของวันนี้นะครับนะภาพเดือนครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เราติดตามการปิดแท่งเดือนอยู่นะครับก็จริงๆก็คงไม่ได้สนในแท่งของสัปดาห์ของเดือนที่แล้วกันแล้วแหละนะครับเพราะว่าหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วจบมาเราคาดว่าขึ้นไปทดสอบ W1 นะครับแล้วก็รอสัญญาณกลับตัวแล้วก็รอกลับตัวลงมาตอนนี้ ทุกกระบวนการ สวัสดีเพื่อนที่เข้ามากันด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์นะครับ ก็คือทุกกระบวนการทุกมิติในส่วนที่เราวิเคราะห์กันไปเนี่ยก็จบตามเงื่อนไขกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเดือนนี้นะครับทีนี้ก็ ราคาปรับตัวลงมาต้องบอกว่าเยอะกว่าที่คาดการณ์นะครับได้ของมาน้อยไปหน่อยเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้น ถ้า วันนี้ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกนะครับพิสดารเข้ามาหรือเซอร์ไพรส์ตลาดในลักษณะการยกตัวขึ้นไปปิดที่ราคาเปิดแบบนี้ยังให้น้ำหนักมุมมองไปในทิศทางของการลงครับนะเพราะนั้น detail เดี๋ยวในบทวิเคราะห์สัปดาห์พูดไว้พอสมควรแล้วนะครับลองไปติดตามรับชมกันดูนะครับเพราะนั้นเดือนตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้มากนักนะครับรอจบณวันนี้กันก่อนนะครับ มากันที่ในส่วนของภาพของสัปดาห์นะครับภาพของสัปดาห์ที่เราพูดคุยกันในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ในสัปดาห์นี้เรามองกันไว้2 pattern นะครับก็คือ pattern 1และ pattern 2เนี่ย pattern 1มองว่ามีการยกตัวพักตัวก่อนแล้วก็ปรับตัวลงนะครับ pattern 2คือปรับตัวลงมาเลยนะครับโดยน้ำหนักความน่าจะเป็นเนี่ยเรามองไว้ 60-40 นะครับ นะ การยกตัวแล้วลงกลับลงเลยเนี่ยอันนี้คือภาพทั้งสัปดาห์นะครับนะเพราะฉะนั้น น้ำหนักของ ของ pattern หนึ่งที่ให้ไว้ 60% เนี่ย ผมมองไว้ว่าจันทร์ ถึงพุธนะครับ จะเป็นมีโอกาสพักตัวนะครับแล้วก็ พุธถึงศุกร์เป็นช่วงที่ราคาจะปรับตัวลงนะครับอันนี้ตามคาดการเอาไว้ ประมาณนี้แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูการปิดวันวันนี้ด้วยการจบวันวันนี้ด้วยว่าจะจบมาแบบไหนปิดมาแบบไหนนะครับแต่การที่ผมให้น้ำหนักมาทาง pattern หนึ่งเนี่ยด้วยความที่ราคาลงมาไกลนะครับมาเจอรับแล้วก็รอปิดเดือนด้วยนะครับทั้งหลายๆปัจจัยเนี่ย ทำให้มองว่ามีโอกาสที่จะไหล มาพักก่อนนะครับแต่ยังไงซะก็ตามเดี๋ยวจะต้องมีจุดเปลี่ยนแน่ๆนะครับมีจุดที่ ต้องเรียกว่าเป็นจุดสังเกตว่าราคาจะไปเข้าทาง pattern ไหนนะครับซึ่งในการที่จะเข้า pattern หนึ่งเนี่ยในการที่จะย่อพักตัวขึ้นมาก่อนเนี่ยมันต้องมีจุดเบรกของมันใน time frame ย่อยอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ มากันที่ในส่วนของภาพวันนะครับภาพวันที่เราคุยกันเอาไว้ก็คือวันศุกร์เนี่ยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผมมองว่าน้ำหนักเนี่ยมีโอกาสยกตัวก่อนนะครับมีโอกาสยกตัวขึ้นมาก่อนจากการปิดของแท่งวันศุกร์นะครับต้องบอกว่าการปิดแท่งของวันศุกร์ที่ปิดเข้ามาเนี่ยเป็นสัญญาณกลับตัว นะครับแต่ว่าด้วยภาพวีกดดันนะครับกดดันเป็นทางลงอยู่นะครับเพราะนั้นอาจจะมีการรับสัญญาณจากวันศุกร์เข้ามาบ้าง นะครับแต่การจบทั้งสัปดาห์เนี่ยยังให้น้ำหนักไปทางลงลักษณะจะออกมาประมาณนี้ นะเพราะนั้นการยกตัวปรับตัวขึ้นมานะครับการรับสัญญาณของวันศุกร์นะครับสิ่งที่เราคุยกันเอาไว้เนี่ยก็คือตั้งแต่1805นะครับถึง1815นะครับที่เราคาดว่าจะเป็นโซนที่ขออภัยนะครับ20นะครับ1820นะครับถึง1805คิดว่าจะเป็นโซนกลับตัว นะครับทีนี้ในพฤติกรรมของการกลับตัวเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปตามกันเรามาที่ภาพปัจจุบันดีกว่ามาที่ณปัจจุบันว่าเอ๊ะการที่จะไป1805หรือ1820เนี่ยมันมีเงื่อนไขหรือมีปัจจัยอะไรที่ จะต้องผ่านให้ได้ นะครับหรือมีต้านไหนที่จะต้องผ่านให้ได้นะครับเดี๋ยวต้องไปย่อย time frame ลงไปในดูในลักษณะของภาพของชั่วโมงกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นภาพนี้นะครับมีการ retest มีการเจอ W2 ด้วยนะครับ ภาพวันศุกร์มาด้วย นะครับก็คือสัญญาณแท่งเทียนการเตือนของวันศุกร์มีมาด้วยนะครับอันนี้เป็น2ปัจจัยนี้บวกกับวันนี้วันสุดท้ายของเดือนนะครับเป็นจุดที่ รอเดือนพักนะครับก็หลายๆปัจจัยนะครับว่า การจบจะจบแบบไหน นะซึ่งเดี๋ยวเราไปย่อย time frame ลงมาดูในระดับ4ชั่วโมงนะครับว่าถ้าจุดที่จะวิ่งต่อก็คือการมาเข้า pattern 2เนี่ยลงเลยเนี่ยจะต้องเป็นยังไงแล้วก็ pattern 1ที่จะต้องยกขึ้นมาเนี่ยจะต้องผ่านต้านไหนแนวไหนนะครับ มากันที่ในส่วนของ ภาพของ4ชั่วโมงนะครับ ภาพของ4ชั่วโมงนะครับจุดที่จะบอกว่าราคาจะยกเนี่ย ตอนนี้อาจจะต้องรอดู pattern นะครับมีหลายปัจจัยนะเดี๋ยว pattern อาจจะลงไปดูได้ตั้งแต่ระดับชั่วโมงเลยว่าเกิดขึ้นมาไหมนะครับแต่ตอนนี้อาจจะมองเห็นต้านครับแถวแถว1793นะครับต้านแถวแถว1793หากราคาขึ้นมายืนนะครับและเห็นการย่อที่แบบย่อไม่ได้ลึกมากเนี่ยมีโอกาสที่จะฟอร์มตัวตรงเนี้ย ปรับตัวขึ้นมากันได้ นะครับอาจจะมีการแกว่งวันจันทร์แล้วก็อังคารอาจจะปรับตัวขึ้นพุธอาจจะทุบกลับอะไรประมาณแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นจุดที่เราพูดคุยกันในการที่จะเริ่มเก็บของจริงๆเนี่ยคือตั้งแต่1805นะครับแต่ให้แบบ จะพูดว่าให้แบบเผื่อๆหน่อยก็1820นะครับตามกรอบนี้ทีนี้1805มาจากไหน1820มาจากไหนนะครับต้องบอกว่ามาจากรับเดิมนะครับ ขออภัยรับเดิมซึ่งตอนนี้เป็นต้านถูกไหม อีกจุดหนึ่งก็คือการ retest หรือการทดสอบหลังเทรนเดิมอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองจุดนี้ครับมีนัยยะอยู่ นะครับว่าจะปรับตัวขึ้นมา ก็จะมาเข้าในภาพของโซนนี้นั่นแหละนะครับถ้าปรับตัวขึ้นมานะครับทีนี้ในกรณีของการหลุดแล้วไหลล่ะ ในกรณีของการหลุดแล้วไหล ต้องบอกว่าตอนนี้ ยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวที่แข็งแรงมากนัก นะครับยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวเข้าตาม pattern หนึ่งที่เราคาดการณ์ เพราะนั้นราคายังมีโอกาสไหลได้เสมออันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับเพราะนั้นผมคาดการณ์ในภาพของ pattern หนึ่งก็จริงสัญญาณวันศุกร์เข้ามาก็จริงนะครับแต่มันจะต้องมีปัจจัยอื่นเสริม นะครับที่เรารอกันอยู่นะเพราะนั้น อาจจะใช้เวลาสัก วันนี้ในการสร้างฐานอังคารขึ้นแล้วพุธปรับตัวลงก็ได้ นะครับเพราะนั้นอย่างที่ผมเคยบอกแหละภาพสั้น ในระดับชั่วโมง อาจจะต้องเห็น pattern ก่อน ใครที่รอจะช้อนอาจจะต้องเห็น pattern ก่อนเพราะการที่ราคาเทลงมาแรงๆแบบนี้นะครับ มันมีโอกาสไหลได้ทันที นะครับมีโอกาสไหลได้ทันทีมีโอกาสที่จะไม่วิ่งแบบไม่สน W2 เลยก็ได้ นะครับแต่ราคาเนื่องจากไหลลึกแบบนี้แล้วก็ปัจจัยเจอรับปัจจัยเจอแท่ง ในส่วนของวันศุกร์เนี่ยทำให้ผมมองว่าอ่ะเดี๋ยวรอดูการพักฐานแถวเนี้ยซึ่งผมให้น้ำหนักไว้ 60% ก็ไม่ได้สูงมาก ถูกไหมเพราะฉะนั้นจุดนี้มีโอกาสแค่พักตัวมันก็ไม่ได้สูงขนาดแบบว่าเฮ้ยมันจะต้องขึ้นแน่นอน 100% ไม่ใช่เพราะฉะนั้นแบ่งความเสี่ยงเอาไว้ด้วยนะครับอย่าเพิ่งแบบ คือจริงๆอ่ะ ผมมองว่าพักต้องบอกอย่างนี้ผมมองว่ามีโอกาสพักแต่ผมก็ไม่ได้สวนนะ ต้องบอกว่าผมไม่ได้สวนบาย เข้ามานะครับผมมองแค่ว่าอ่ะใครที่มีของหรือจุดที่จะ follow ตามจริงๆเนี่ย จุดเนี้ยอย่าเพิ่ง follow เลยไกลเกินไปใครที่จะ follow short นะครับไล่ อย่าเพิ่ง มารอยกพักแล้ว short ดีกว่าอันนี้คือนัยยะของการรอการพัก นะครับผมไม่ได้อยู่ๆเอ้ยสวนเข้ามาเลย buy เข้ามาเลยแบบนี้อันตราย นะครับวันนี้ฝากเตือนเอาไว้นะครับผมรอแค่พักเท่านั้นไม่ถึงกับสวนเข้ามานะเพราะฉะนั้น มันอาจจะใช้ในการวางแผนเพื่อรอราคาพักฐานแต่เอาละแน่นอนมันมีคนคันมือแน่ๆถูกไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องลงไปในภาพของชั่วโมงนะครับว่าเอ๊ะไอ้กลุ่มคนคันมือทั้งหลายนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่คันมือทั้งหลายจะวางแผนวางปรับกลยุทธ์ยังไง เอาเป็นว่าจุดตัดขาดทุนสุดท้ายผมให้โลเมื่อวันศุกร์นะครับแถวแถว1777แล้วกันอ่ะเอาตัวเลขสวยๆไม่777 1779แล้วกันนะครับอ่ะตรงนี้ ใครที่แบบคันมือ แหมรอไม่ได้จริงๆอยากจะเข้าแล้วเอ้ยราคามีโอกาสที่จะพัก คันมาก ผมให้จุดตัดขาดทุนไว้ตรงนี้ใครที่ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นจังหวะของคนเล่นสั้นแล้วนะครับ นะเพราะนั้นคนเล่นยาวกลางยาวอย่างผมก็คงไม่ได้ไปเข้านะครับแต่ว่า สำหรับคนคันมือนั่นแหละนะครับเพราะนั้นเอารับสั้นๆแค่นี้พอ ถ้าอยากจะเสี่ยงสู้นะครับ reward ที่จะได้มาหรือเป้าหมายที่จะได้มาอย่างที่บอกครับ1805นะครับถึง1820นะครับผมว่าผมคิดแบบ worst case ที่สุดนะครับ worst case ที่สุดถ้าขึ้นมา1805เนี่ย จากจุดนี้ก็ราวๆ17 ถึง20เหรียญ ไม่ถึง20เอาเป็น15เหรียญ15ถึง20ประมาณเนี้ยบวกลบแล้วแต่จังหวะการเข้าได้นะครับ จุดตัดขาดทุนอยู่ประมาณสัก10ไม่ถึง ตีสักกลมๆสัก10เหรียญนะครับก็ลองพิจารณาดูครับว่า ถ้าเข้าตรงนี้คุณอาจจะต้องขาดทุนสักประมาณ10เหรียญนะครับถ้ามันพลาดนะครับถ้าได้ก็ได้สัก10ถึง15เหรียญก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับเป้า1805ประมาณนี้ครับ นะ เพราะนั้นก็ เอาจริงๆถ้าเกิดคนเล่นสั้นรอสักนิดหนึ่งนะครับรอสักนิดหนึ่งให้วันเนี้ยผมอยากให้เห็นวันนี้ติดสักหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้คือกรอบของวันนี้ อันนี้คือกรอบของวันนี้นะครับ ถ้าราคามีการปรับตัวยกขึ้นมาแบบนี้สักหน่อยหนึ่งเห็นการ เบรกต้านตรงนี้ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะมารอจังหวะการย่อตัวนะครับเพราะนั้นการขึ้นตรงนี้ ผมก็ไม่ได้มองขนาดว่าจะขึ้นแบบ strong trend ขึ้นมาเลยนะครับเพราะนั้นผมอาจจะมองในภาพของการ sideway up ขึ้นมาซะมากกว่า ภาพอาจจะเป็นแบบนี้ sideway up นะครับอาจจะมีการยกเบรกขึ้นมาแล้วย่อลึกนะครับย่อลึกก็คือ ค่อยๆปรับตัวขึ้นมาแบบเนี้ย นะครับถึงสักประมาณช่วงวันพุธนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าจังหวะที่จะเป็นการย่อของชุดนี้ มันก็ไม่ได้วิ่งขนาดแบบ ต้องรีบกระโดดเข้าเพราะกลัวตกรถ นะเพราะว่าราคาเป็นการพักฐานจันทร์ถึงพุธ ผมมองว่าจะเกิดการ sideway up ขึ้น จะมากกว่าในช่วงจันทร์ถึงพุธ นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นราคาเหวี่ยงขึ้นไปไม่ต้องตกใจไม่ต้องรีบตื่นตระหนกว่าเอ้ยราคาวิ่งแล้วไปแล้วมันคือการพักฐานจากภาพใหญ่เพราะฉะนั้น เทรนด์ของภาพใหญ่ตอนนี้ต้องบอกว่าคาดว่าจะเกิดขึ้นแล้วแหละตั้งแต่4ชั่วโมงนี้ก็คิดว่าเป็นจะบอกว่าเป็นเทรนลงได้ไหมมันก็จริงๆก็ยังติดในกรอบของ sideway ภาพใหญ่อยู่แต่ว่ามันก็เริ่มเกิดเทรนลงเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นการยกตัวจันทร์ถึงพุธตรงนี้เป็นแค่การพักฐานเท่านั้นเพราะฉะนั้นภาพของการพักฐานอย่างที่เราคุยกันแหละก่อนหน้านี้นะครับว่าภาพการพักฐานเนี่ยมันมีหลายรูปแบบจะเป็น sideway up sideway ออกข้างไปเลยนะครับหรือ ทำแค่สามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วไปเบรกหลุดไปกันต่อมันหลายรูปแบบ นะครับการพักฐานมีหลายรูปแบบแต่ทีนี้เมื่อเรามองเอาไว้1805นะครับถึง1820เนี่ย เป้ามันอยู่ด้านบนถูกไหมเพราะฉะนั้น ก็จะให้น้ำหนักของการ sideway up ขึ้นมา นะครับให้น้ำหนักของการ sideway up ขึ้นมานะแต่อย่างที่บอกแหละมันอาจจะเกิดเจอ pattern สามเหลี่ยมก็ได้เพราะฉะนั้นจุดปัจจัยสำคัญนะครับหลังจากที่ราคามีการเบรกขึ้นมาให้เห็นบ้างสมมุติเบรกขึ้นมาให้เห็นบ้างอาจจะมองเห็นเทรนด์ขึ้นมาบ้างนะครับจุดนี้อาจจะเป็นรับนะครับย่อมาทีนี้จุดรับเนี่ยอาจจะปรับตัวยกขึ้นมาจาก 1779 เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นมาในส่วนของกรอบราคาในการที่จะเป็นจุดตัดขาดทุนนะครับซึ่งถ้าเกิดเห็นกรอบชัดเจนนะครับเดี๋ยวในค่ำนี้เราได้มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะได้อัปเดตครับว่าเกิดสัญญาณเตือนเกิดขึ้นไหมหรือเกิดเทรนด์ที่เป็นลักษณะของการ sideway up หรือเทรนด์ของ pattern หนึ่งเนี่ยที่จันทร์ถึงพุธเนี่ยเกิดเทรนด์หรือจุดสังเกตขึ้นมาบ้างไหมในตรรกะหรือในมุมมองของความคิดที่ผมมองเอาไว้ นะครับว่ามีปัจจัยใดๆมารองรับ ทฤษฎีนี้หรือเปล่า นะครับมารองรับทฤษฎีของ pattern หนึ่งเนี่ยมีไหม นะครับ ตอนนี้การรองรับทฤษฎีของ pattern หนึ่งที่ผมมองไว้ว่าจันทร์ถึงพุธเนี่ยมันจะมีแค่การทดสอบคือมาถึงเป้านะครับในส่วนของ W2 นะครับที่เป็นแนวรับนะครับแล้วก็แท่งวันศุกร์ ที่เกิดเป็น doji ขออภัยครับเกิดมีเป็นแรงซื้อเข้ามาในช่วงท้ายตลาดนั่นแหละนะครับเป็นลักษณะของ hammer เกิดขึ้นนะครับเป็นกึ่งกึ่ง hammer ซะมากกว่านะครับ เป็น hammer ลักษณะนี้ซะมากกว่านะเพราะฉะนั้นมันมีอยู่2ปัจจัยตอนนี้แต่เป็นปัจจัยของภาพใหญ่นะครับการตั้งเทรนด์สำหรับการวางแผนเล่นสั้นเนี่ยยังไม่เห็น นะเพราะนั้นเดี๋ยวต้องไปหา ในเรื่องของ ตรรกะที่จะมารองรับนะครับ ในทฤษฎีที่ผมวางไว้ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะต้องติดตามกันในช่วงรอบค่ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนะตอนนี้ก็ยังไม่เห็นอย่าเพิ่งรีบกระโดดเข้ามาแล้วกันจริงๆถ้าเกิดคนเล่นกลางยาวเนี่ยผมบอกไม่ต้องแตะเลยก็ดี นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกแหละมันจะพลิกลงเมื่อไหร่ก็ได้ เวลาขึ้นเนี่ยมันค่อยๆขยับขึ้นทีละนิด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 จริงนะครับอันนี้สำหรับคนที่แบบต้องบอกว่านั่งเฝ้าจอนั่นแหละ15นาทีเก็บ15นาทีเก็บอะไรอย่างเงี้ยไปเล่น time frame 15แล้วก็เก็บ15แล้วก็เก็บอะไรอย่างเงี้ยเล่นเป็นจังหวะเป็น wave เป็นคลื่นไปแบบนั้นซะมากกว่านะครับแต่คนที่อย่างที่บอกกลางยาวสายแบบวางแผนแบบลงทุนเนี่ย ถ้าไม่ได้นั่งอยู่หน้าจอไม่ได้เฝ้าไม่ได้อัปเดตจุดตัดขาดทุนอยู่เรื่อยๆอย่าเสี่ยงดีกว่านะครับเพราะว่า เวลามันเทวิ่งตามเทรนด์แล้วมันแรงครับ และเทรนด์นี้มันมีความสอดคล้องมีความเกี่ยวเนื่องมีความสัมพันธ์กับในส่วนของ time frame week ด้วย นะ ใจผมลึกๆก็ยังมองของภาพการลงนะครับคือถ้ามองทั้ง2 pattern ทั้ง pattern 1และ pattern 2ภาพรวมของมันคืออะไรครับมันคือลงนะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบเสี่ยงจะดีกว่านะครับอันนี้ก็จะฝากเอาไว้แล้วกันและเป็นมุมมองในส่วนของทองคำของเราในรอบเช้าวันนี้นะครับนะก็เดี๋ยวยังไงสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มนะครับหรือมารับชมผ่านระบบซูมก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ของเรากันได้และอย่าลืมครับหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์ ที่อยู่ในรายละเอียดวิดีโอนะครับกันเข้ามาได้หรือกดลิงก์ในรายละเอียดวิดีโอกันเข้ามาได้นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานครับได้ทำคลิปดีๆเนื้อหาบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้กันออกมาต่อเนื่องนะครับก็สำหรับเช้าวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันครั้งหนึ่งในรอบค่ำนะครับนะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเนี่ยแหละไอ้เทรนด์ที่เราตามกันหาตรรกะหรือความน่าจะเป็นที่เราจะเอามารองรับทฤษฎีตรงนี้นะครับนะว่าจะเกิดไหมสำหรับจันทร์ถึงพุธนะครับหรือตาม pattern หนึ่งนั่นแหละนะครับเช้านี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ